สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนสิพามาเฮ็ดเมนูข้าวผัดต้มยำนะครับเนาะ ไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกพ่อน้องคุนสิมาเตรียมข้าวสวยครับ ข้าวหุงข้าวเจ้าบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง พ่อน้องคุนสิใส่ผัด เฮ็ดกินมื้อนี้ก็สิประมาณ2ถ้วยนะครับ แล้วพ่อน้องคุนสิเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับใส่ไปแช่ช่องฟรีซก่อนประมาณ 5-10 นาทีครับ เพื่อให้เม็ดข้าวมัน จากที่มันแฉะจักหน่อยก็ให้มันคืนโตครับ มันจะได้เป็นเม็ดเนาะ เวลากินมันจะได้ แซ่บครับ เวลาผัดมันจะบ่แฉะ มันจะเป็นเม็ดสวยนะครับเนาะ น่ากินครับพี่น้อง พ่อน้องคุนสิแช่ตู้ ฟรีซไว้ประมาณ 5-10 นาทีครับ แล้วก็ปิดไว้ หลังจากนั้นพ่อน้องคุนจะพาไปเตรียม เครื่องเคียงกันเลยครับ เครื่องเคียงที่เฮ็ดเมนูข้าวผัดต้มยำก็สิมีพริกไทยเม็ด หอมหัวใหญ่ครับ ใบขี้หูด พริกสด แล้วก็ข่า กระเทียม ตะไคร้เนาะ แครอทนี่พ่อน้องคุนก็เฮ็ดเพิ่มความสวยงามซื่อๆครับ บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ แล้วมีต้นหอม หอมเปรย์ พริกเผาเนาะ ของสดจะมีหมู กุ้ง ปลาหมึกครับ แล้วก็ไข่เนาะ ผัดข้าวผัด จะเฮ็ดข้าวผัดต้องมีไข่ครับ ต่อมาพ่อน้องคุนก็สิมาตำเครื่องกันเลยครับ ข่าครับ ใบมะกรูด กระเทียม พริกไทยครับ ที่สิตำ แล้วก็มีพริกตะไคร้เนาะ พ่อน้องคุนไปหั่นแล้วครับ เพื่อจะมันได้ตำง่ายขึ้นครับ ตำ ยิ่งละเอียดเท่าใดแฮ่งดีนะครับพี่น้อง ให้ละเอียดไปเลยครับ แฮ่งละเอียดได้หลายแฮ่งดีครับ เวลาเอาไปผัดแล้วเวลาเรากินให้มัน ไปกับเม็ดข้าวเลยเนาะ กินบ่ให้มันมีว่ามันเป็นหญ้าตะไคร้ข่าเนาะครับ ตำละเอียดได้ที่พ่อน้องคุนก็จะมาหั่นพวกผักไว้โรยตอนขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะ จะมีต้นหอม หอมเปรย์ครับ แล้วก็ แครอทครับ หั่นไว้เวลาผัด เริ่มจะสุกจะได้ที่แล้วจะโรยผักพวกนี้ลงไปครับ พ่อน้องคุนจะใส่หอมใหญ่พร้อมครับ เพื่อความ หวานนะครับ หวานหอมใหญ่ครับ ต่อไปจะไปลงผัดกันเลยครับ กระทะได้ที่ใส่น้ำมันลงไปครับ ร้อนๆแล้วก็พ่อน้องคุนก็ใส่หมูลงไปก่อนหมู่นะครับ ผัดหมูก่อนครับ พอหมูสุกเริ่มจะสุกได้ที่พ่อน้องคุนก็ตาม ด้วยกุ้งปลาหมึกครับ ทะเลไว้ทีหลังครับใส่ไป พอพวกของสดกุ้งปลาหมึก เริ่มจะสุกเกือบ 100% แล้วก็ตามด้วยไข่เลยครับพี่น้อง ตีไข่ลงไป ใส่ไป อย่าเพิ่งค้นครับผมไข่ แค่ตีให้มันแตกซื่อๆครับห้ามคน มันจะได้สวยครับ ไข่ให้มันได้จับกันเป็นก้อนนะครับเนาะถ้าคนเลยมันจะเป็นเละครับเละๆมันจะข้าวผัดเฮาสิบ่สวย บ่น่ากินครับผม นี่ครับ พอไข่เป็นก้อนสุกเป็นก้อนแล้วก็เอาเครื่องที่เราตำไว้มาลงเลยครับ ผัดหอมๆครับ ขวามันหอมๆครับบ่ต้องคลุกกับพวกที่เป็นไข่ของสดที่ครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวไปเลยครับ แล้วก็เบาไฟนิดนึงครับลดไฟลงเพื่อจะได้ปรุงเครื่องครับเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนครับ เรามาปรุงเครื่องกันเลยครับอันนี้จะเป็นเกลือนะครับเนาะ แล้วก็รสดีครับ ผงชูรสครับ น้ำตาลครับผม นี่ซอสปรุงรสครับซอสฝาเขียว พริกเผาครับ ตามด้วยบักนาวครับ พ่อน้องคุนใส่ ซีกหนึ่งครับพอให้เปรี้ยวหอมบักนาวเนาะ ต้มยำก็ต้องมีกลิ่นบักนาวครับจะได้แซ่บๆหอมครับ ก็คลุกตีลงไปนะครับ ผัดส่วนที่เป็นเครื่องปรุงกับข้าวให้มันคลุกกันไปก่อนครับ อย่าเพิ่งไปดึงพวกที่เป็นของสดกับไข่หั่นลงมาเถอะ เอาไว้ข้างๆกัน โรยด้วยใบมะกรูดครับ พอได้ที่ก็จะเอามันลงมาครับลงมาคลุกกันเลยทีนี้ ผัดตีมึงเม็ดข้าวให้มันแตกเข้ากับเครื่องครับ ผัดไปก็คอยสังเกตไปครับถ้าเขามัน เต้นหรือมันสะดุ้งนั่นเองครับถ้ามันเต้นแล้วมันได้ที่แล้วเราก็ชิมมึงครับ ชิมรสชาติได้ที่แล้วก็เราก็เติมผักน้อยที่เราซอยไว้นะครับเนาะลงไปเลยครับ คลุกให้เข้ากันครับผัดให้เข้ากัน ข้าวผัดต้มยำพ่อน้องคุนก็เป็นอันเสร็จครับ น่ากินบ่ครับพี่น้อง ไปครับไปกินข้าวพร้อมพ่อน้องคุนเลยครับ ไปแซ่บกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาครับ มากินข้าวผัดต้มยำกับพ่อน้องคุนเนาะครับเนาะ พ่อน้องคุนผัดเองเนาะ แซ่บๆครับพี่น้อง ฮะ สูตรนี่เป็นเมนูพ่อน้องคุนแนะนำเนาะ พ่อน้องคุนเฮ็ดกินประจำอยู่ ก็คิดอยากเอามาแนะนำมาฝาก มาเฮ็ดให้เบิ่งโดนแล้วล่ะครับ อันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยได้จัดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง มากินข้าวซุมกันนะครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ แดดส่องพอดี <laughs> พอนั่งปั๊บ ไอ้สปอตไลท์แสงสีก็มาเลยครับพี่น้อง <laughs> ขอกินน้ำแป๊บนึงครับ ลองน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง มาครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ข้าวผัดต้มยำครับ เมนูแซ่บๆครับ แนะนำครับ โอ้ แกมต้นหอม บักแตง ผักสลัดเนาะ กาดหอมครับ นี่ขาดบ่ได้ครับ พริกน้ำปลาครับ ต้องมีครับ พริกน้ำปลา แตงหยิบมาเลยครับ เอาไปลองเบิ่งครับพี่น้อง ลมพัดที่กระเป๋าคุณ เด็ดโด ลมแฮงครับพี่น้อง พริกน้ำปลาเป็นคน โอเค คาใบตองนะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยครับ <laughs> อ่ะ ต่อครับ แซ่บคือเก่า ลมแฮงครับ ลมหนาวเนาะ หนาวๆเนาะ ไอ้กุ้งครับ ยามหุงข้าวแล้วมันข้าวเป็นข้าวเหลือนะครับพี่น้อง ข้าวเหลือข้าวเย็นนะพอดีเลยครับ มาเฮ็ดเมนูผัดข้าว ถ้าเป็นข้าวอันมะลิข้าวบ้านเฮานี่ก็สิแบบ มันจะเวลาหุงมันสิออกแฉะๆแน่นะพี่น้องเนาะ เอาไปเข้าตู้คือพ่อคุณเฮ็ดนี่นะครับ ก่อน ให้มันจับเม็ดกันดีๆ แข็งๆ กึบๆ เนี่ยหน่อย เอามาผัดครับ ถ้าผัดเลยมันสิแบบเป็นแสะ มันสินั่นโพดครับ เพราะว่าเครื่องมันหลายครับ ผัดต้มยำ เครื่องถึงๆ ครับ เครื่องถึงอะแซ่บครับ ตำเครื่องเถอะ ไผมักเผ็ดนี่ตำเผ็ดใส่เลยครับ ใส่พริกหลายๆ หอมเผ็ดครับ โอ้ โอ้ พริกน้ำปลาของคุณเนี่ย หอยนั่นเด้อ สิแค้นพี่น้อง <coughs> ลองน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ย มีน้ำรอง <coughs> บ่มีแนวซดนะพี่น้อง ฝืดๆ เนี่ย <laughs> แซ่บครับ เป็นข้าวผัด เมนูข้าวผัดที่แบบเติมปรุงรสเพิ่มเข้ามาเป็นเมนูข้าวผัดต้มยำเนาะ รสชาติจัดครับ แซ่บครับ ก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับเนาะ <laughs> พ่อน้องคุนก็เอามาเฮ็ดให้เบิ่ง วิธีทำให้เบิ่งครับเนาะ แนะนำอยากให้ได้ลองครับ โอเคครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนก็ได้เมนูข้าวผัดต้มยำเนาะ ใส่หมู กุ้ง ปลาหมึก มากินข้าวซุมพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุนก็ขอขอบคุณคือเก่าครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่ติดตามรับชมพ่อน้องคุนมาตลอดเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนเนาะ สิได้หาเฮ็ดเมนูคลิปใหม่ๆ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุนกะสิขอตัวไปสู่งานคือเก่าครับ ไปเฮ็ดงานคือเก่า <coughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มาลุ้นกันว่าสิเป็นเมนูไหนเนาะ คลิปหยังเนาะ สำหรับมื้อนี้พ่อน้องคุนกะขอตัวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ